สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำโรคหัวใจล้มเหลว 4 อาการเตือนที่คุณควรรู้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในร่างกายของเรานะครับ มีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ตามร่างกาย ถ้าหัวใจของเราทำงานผิดปกตินะครับ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับ ภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับ เป็นภาวะเร่งด่วนนะครับ หากได้รับการรักษาที่ล่าช้าอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีอาการอะไรบ้าง ที่เป็นตัวเตือนเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าหัวใจของคุณอาจจะวาย หรือว่าหัวใจของคุณอาจจะล้มเหลวแล้วก็ได้ จะได้รีบไปโรงพยาบาลนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ อาการที่ 1 หอบเหนื่อยนะครับ หัวใจมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ตามร่างกายนะครับ โดยเลือดเนี่ยครับก็จะขนส่งออกซิเจนนะครับไปให้เซลล์ตามร่างกายตามเนื้อเยื่อต่างๆครับ เมื่อหัวใจของเราทำงานผิดปกติ หรือว่ามีหัวใจที่ล้มเหลวขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดหรือว่าออกซิเจนเนี่ยนะครับไปยังเซลล์ไปยังเนื้อเยื่อไปยังอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราลดลงครับ ส่งผลเลยครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเหนื่อยมากขึ้น มีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับ ถ้าจู่ๆเนี่ยเรามีอาการเหนื่อยง่ายนะครับแบบเหนื่อยจู่ๆก็หอบเหนื่อยขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ และอาจจะมีอาการแน่นหน้าอกร่วมด้วยแบบนี้แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เลยครับ หรือว่าบอกคนใกล้ตัวนะครับให้พาไปโรงพยาบาล เพราะว่าคุณอาจจะหัวใจล้มเหลวแล้วก็ได้ครับ อาการที่ 2 นอนราบไม่ได้นะครับ เมื่อหัวใจของเราล้มเหลวนะครับ ก็จะทำให้สูบฉีดเลือดออกจากห้องหัวใจเนี่ยได้น้อยลงครับทำให้เลือดทำให้น้ำเนี่ยนะครับท้นไปที่ปอดของเราครับทำให้น้ำท่วมปอดขึ้นมานั่นเองครับ เมื่อน้ำท่วมปอดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยนอนราบลงไปไม่ได้ นอนราบแล้วจะรู้สึกเหมือนจมน้ำรู้สึกแน่นหน้าอก รู้สึกเหนื่อยมากขึ้น ต้องลุกขึ้นมานั่งนะครับ บางคนเนี่ยต้องนั่งขึ้นมาแล้วก็ฟุบแบบนี้หลับเลยนะครับทั้งคืนแบบนี้อันนี้ให้สงสัยเลยครับว่าน้ำอาจจะท่วมปอดแล้วก็ได้ ซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยนะครับเกิดจากหัวใจล้มเหลวนะครับ ดังนั้นใครที่นอนราบไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาหอบตอนกลางคืนแบบนี้แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เลยครับอาการที่ 3 ขาบวมนะครับ อาการขาบวมเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ซึ่งสาเหตุหนึ่งเกิดจากหัวใจล้มเหลวหรือว่าหัวใจวายนั่นเองครับ อาการบวมจะบวมทั้งสองข้างนะครับ บวมเยอะเลยนะครับ แล้วก็เอานิ้วกดไปที่หน้าแข้งเนี่ยนะครับ มันบุ๋มลงไปนะครับ แบบนี้อันนี้ให้สงสัยเลยครับว่าเฮ้ยเราอาจจะหัวใจล้มเหลว หรือว่าหัวใจทำงานผิดปกติแล้วก็ได้นะครับ แนะนำให้รีบพบคุณหมอนะครับ เพื่อตรวจเช็คครับว่ามีอะไรผิดปกติในร่างกายของเราครับอาการที่ 4 วูบหมดสตินะครับ เมื่อหัวใจล้มเหลวจะทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อยลงนะครับ สมองของเราก็จะขาดเลือดโดยเฉียบพลันครับ ก็จะส่งผลทำให้เรามีอาการวูบเป็นลมแล้วก็หมดสติได้เลยทีเดียวนะครับ และถ้าไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าคนใกล้ตัวเรานะครับวูบหมดสติแบบนี้นะครับ ให้ลองเช็คเลยครับว่าเป็นอาการจากหัวใจหรือเปล่านะครับ แนะนำว่าให้รีบพาส่งโรงพยาบาลเลยครับ และนี่คือทั้งหมด 4 อาการเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าหัวใจของคุณอาจจะล้มเหลวแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอาการที่1ครับมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมาเฉียบพลันครับข้อที่2มีอาการนอนราบไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่งหอบครับข้อที่3มีอาการขาบวมทั้งสองข้างกดบุ๋มลงไปนะครับและข้อที่4ครับมีอาการวูบเป็นลมหมดสตินะครับดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูครับหากมีอาการใดอาการหนึ่งที่หมอกล่าวมาเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เลยเพราะว่าคุณอาจจะเป็นโรคหัวใจล้มเหลวแล้วก็ได้ครับอย่าลืมนำไปสังเกตอาการกันดูนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย